สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เพจดังเพจกูอีแฉ เด็กกูจัดให้ วี สอง ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเพจโดยมีใจความว่า หวัดดีทุกๆคน กูอีแฉ อาจจะมามา หายหายช่วงนี้ แต่ถึงกระไรก็ตาม กูก็ยังคงจะมาฟาด เรื่องไอ้พล เพราะกูต้อง ต้องการความยุติธรรมให้กับเด็กน้อยตาดำๆ เพราะว่า คนอย่างไอ้พล อีแตน ไม่เคยยอมรับความจริง มันทำทุกวิถีทาง ให้ตัวเองพ้นผิด สร้างภาพแต่งเรื่อง ให้มันสองคน ให้กลายเป็นผู้บริสุทธิ์ กูอีแฉ ได้ข่าวมาว่า มีการเอาน้องชมพู่ใส่ถุงปุ๋ย แล้วก็แบกน้องขึ้นไปบนภูเขาเพื่อที่จะหลบสายตาผู้คน น้องชมพู่ไม่ได้ตายบนภูเขา ตายจากด้านล่าง แล้วเอาใส่ถุงปุ๋ย นำร่างขึ้นไปแอบซ่อนและอำพรางศพ เรื่องนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาเจอหลักฐาน ส่วนไอ้พลและอีแตนนั้น มันรู้ตัวเองดี ว่ามันต้องการ ที่จะหลุดคดีนี้มันเลยวิ่งเต้นหาทนายฝีมือดีมาช่วย จนได้ทนายตามสิทธรา ทั้งทั้งที่ศาล ยังไม่ออกหมายเรียกมันเตรียมพร้อมตั้งแต่เนิ่นๆล่ะ แฮชแท็ก ถ้าไม่ได้ฆ่า จะวิ่งเต้นตั้งแต่แรกทำไม นี่คือคลิป ที่ช่วงแรกๆที่พระอาจารย์ได้พูดกับไอ้พล แต่ทางช่องหลักใหญ่ ไม่ได้เอาออกอากาศ ดูเหมือนท่านจะรู้ตั้งแต่แรกถึงได้พูดประโยคนี้ออกมา แต่ก็โดนพระพล ด่านพระอินทร์ แจ้งไปทางสำนักสงฆ์ หาว่าพระท่านเดือนชัย อวดอุตริ และล่าสุด มีข่าวมาว่า หากไอ้พลอีแตนยังทำตัวกลาง ชอบหลุดคำพูด ไม่เซฟคำพูด ท่านนายคงจะไม่ช่วยมันสองคนอีกแล้วแฮชแท็ก ทุบโต๊ะข่าว
ภาพนี้ที่ไม่ได้ออกอากาศเพราะอะไรไหมฮะอยู่ๆพระเดือนชัยเนี่ยดันไปบอกว่าคือถ้าสมมุติเนี่ยนะฮะเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่าฆ่าแกงกันอีก
อืม
นี่แกพูดตั้งแต่วันที่แกขึ้นไปบนเขาสามสิบเอ็ดพฤษภาคมหกสาม
ค่ะ
แล้วตอนนั้นนี่ผมพูดได้ใช่ไหมแกไปกระซิบข้างหูคนคนหนึ่งบอกว่า เอาจริงนะ ชมพู่เนี่ยไม่ได้ตายบนเขา ตายที่อื่น เป็นเทปที่ไม่ได้ออกอากาศนะฮะแต่แกพูดเลยว่าบอกลุงพลว่าอย่าฆ่ากันอีกนะลองฟังเสียงตรงนี้นิดนึงฮะ
จังไดก็ได้แล้วงานนี้แล้วอย่าฆ่าอย่าแกล้งกันเด้อไทเฮาพี่น้องกันเด้อ
เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันต่อนะคะ โซเชียลท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า แพ้ไม่ได้ ใครจะกล่าวก็ตาม ก็ว่ากันไป แต่ศาลสถิตยุติธรรมคงไม่กล่าวคำนี้เด็ดขาด เพราะหน้าที่ คือตัดสินคดีให้ถูกต้อง ตามหลักกฎหมาย ใครทำผิดกฎหมาย ก็ต้อง ได้รับโทษ คงไม่ปล่อยคนผิดให้ลอยนวล มาสร้างเวรสร้างกรรม ทำผิดซ้ำซาก กับผู้บริสุทธิ์ได้อีก แฮชแท็ก ผิดคือผิด ถูกคือถูก แค่รอเวลา ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ก็แฉสิเพื่อจะชนะ ฮ่าฮ่าฮ่า เห็นว่าคนนั้นก็จะแฉ คนนี้ก็จะแฉ แม้แต่ตัวผู้ต้องหา ก็ยังว่าจะแฉ ไม่เห็นแฉกัน มีแต่แถกันไปวันๆ พวกมึงแพ้ตั้งแต่ ยังไม่ขึ้นเวทีแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า รอไอ้แต่แต่ นางตายแฉมานานแล้ว เมื่อไหร่จะได้ข่าวสักที ตอนนี้เงียบกริบไม่เห่าอีกเลย ระหว่างรอเวลาก็มีคนสร้างภาพ เล่าเรื่องปลุกกระแส โน้มน้าวใจคนก็ทำไป คนเขาไม่ได้โง่ทุกคน มีแต่คนโง่ตกเป็นเหยื่อของคนฉลาดจำนวนหนึ่ง เมื่อวานนี้ ฉันอ่านเจอข่าวว่า พญางูเขียวบ้านพักไอ้พวยกับอีตอของกกอก ว่าในหลวงรอสิบ ไม่ให้ทุบ ให้เก็บไว้ เป็นอนุรักษ์จริงหรือเปล่าคะ พูดหาเรื่องใส่ตัวสิคะ ถ้าอย่างดึงฟ้าลงมาต่ำไม่เลิกลา เขากำลังทำความดีแต่ ดีชั่ว คนละส่วนกันรู้ยัง นี้กฎแห่งกรรมไม่ได้ ปีกรายยังไม่มีเงินทำตัวสงบเสงี่ยมเรียบร้อย พอมีแดกกับการจากไปของน้อง ปีนี้ ทำพยองผองขน ไอ้วัวลืมตีน กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ สงสารน้อง ทั้งกลัวทั้งหิว กว่าจะสิ้นใจ คงทรมานสุดๆ กฎแห่งกรรม รีบทำหน้าที่ หน่อยนะครับ กฎหมายช้ามากๆ ดูแล้วช่างน่าเบื่อ สู้บทแห่งกรรมไม่ได้ หิวอะไรไม่เท่าหิวน้ำ คนใจร้ายใจทราม อีกไม่นาน ต้องได้รับผลกรรมแน่นอนค่ะ สงสารน้องมากๆ ขอให้มันได้รับผลกรรมของมัน เร็วๆด้วยเถิด กับไอ้คนที่ทำกับน้องนะคะ ใช่ ถูกแล้วค่ะ รอดูต่อไป ค่ะ ทารุณโหดร้าย เจอมาตราสองหนึ่งอยู่แล้ว สะทุนจริงๆ ให้ญาติที่เคยบอกว่ารัก ได้ผลประโยชน์ทั่วหน้า แต่ไร้อย่าง ทุกคน ใครจะปั่นแบบไหน ปั่นอย่างไร คงได้แค่ปั่นกระแสไปวันๆ เราคือ เอฟ ซี แม่น้องชมพู่ ไม่มีเลิกลา เอาใจช่วยเสมอมา ตั้งแต่ต้น จนถึงทุกวันนี้ และเชื่อมั่น ผู้ผดุงความยุติธรรม ตำรวจ อัยการ ศาล วงศรีชา จะไม่โดดเดี่ยว พวกเรายังอยู่ ตอนนี้เขากำลังสร้างภาพ อยู่ อยากให้คนมองว่า ตัวเองเป็นคนดัง คนดี จะได้ไม่ต้องติดคุกไง แต่คนด่ามันเยอะ มันอยากให้คนเห็นใจมัน มันเลยสร้างภาพ ไว้ก่อน ทำเป็นไปช่วย คนน้ำท่วม กลุ่มเราปั่นให้แตก คงยาก หน่อย เพราะทุกคนมีสติมีปัญญา ใช้สมองคิดไตร่ตรองทุกเรื่อง ไม่ได้ใช้ปากคิด ปากมีไว้พูด ตามสมอง คิดแต่เรื่อง ดี ปากจึงออกเสียงมาตามสมองสั่ง ในด้านบวกเท่านั้น ไม่คิดในด้านลบ หรือใส่ร้ายคนอื่น มีแต่เรื่องจริงทั้งนั้น กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอค่ะ อีกไม่นาน พวกมันก็จะได้รับผลกรรมแน่นอนค่ะ